สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา บอกอะไรนิดนึงนะครับสำหรับคนที่โทรหาผมนะที่โทรหาผมมีปัญหาต่างๆบางคนกลัวเกรงใจ ไม่สบายใจว่าจะเกรงใจผมจะเกรงใจเวลา ไม่ต้องกลัวครับโทรมาเลยเพราะผมเคยเป็นอย่าง ทุกคนทุกท่านที่โทรมาก็คือมีความเครียดหาทางแก้ไขปัญหาไม่ได้บางทีช่างที่เอามาเนี่ย คือผมไม่ได้เอ่ยชื่อช่างนะช่างที่เอามาที่คุณพี่ซ่าไอ้ซ่อมรถเขาเนี่ยมันความคิดเห็นไม่ตรงกับท่านท่านก็โทรมาปรึกษาผมปรึกษาผมโดยที่ผมฟังอาการแล้วแบบไม่ใช่ สมมติว่ามันไม่ใช่ อยากจะลองทำเองหรืออยากจะซ่อมเองแล้วแต่โทรมานะครับถ้าผมดูแล้วว่าพี่สามารถทำได้เนี่ยผมจะบอกบอกหมดทุก step นะครับบางคนผมวิดีโอคอลคุยเป็นชั่วโมงเขาก็เกรงใจไม่ต้องเกรงใจนะครับผมบอกไม่ต้องเกรงใจสักอย่างหนึ่งเพราะผมเข้าใจเข้าใจความรู้สึกนะครับถ้าผมบอกว่าได้ก็ก็ได้ผมผมจะบอกได้ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นไม่ใช่ว่าผมบอกว่าคุยได้แต่เวลาจริงๆผมไม่คุยไม่ใช่นะฮะแต่ถ้าเกิดผมบอกว่าเดี๋ยวผมโทรกลับก็คือเดี๋ยวผมโทรกลับ แต่ถ้าผมเอ้ยสักประมาณครึ่งชั่วโมงยังไม่โทรกลับเนี่ยให้โทรกลับหาผมหน่อยเพราะวันหนึ่งผมรับโทรศัพท์เยอะมากเลยผมอาจจะไล่โทรกลับไม่ถูกพยายามโทรมาโทรมาหาผมนิดนึงว่าจะให้ผมแก้ไขช่วยแก้ไขปัญหาทางโทรศัพท์ก็คือทางรถเนี่ยได้ไงบางครั้งนะ รถอะมันแค่เส้นผมบางภูเขาเท่านั้นแหละแต่แค่แก้ให้ตรงจุดมันก็จะจบนะครับในหลายๆอย่างนะครับวิดีโอคุยคุยได้หมดได้ทั้งหมดผมบอกเลยนะได้ทั้งหมดนะครับหัวใจสำคัญหัวใจสำคัญแต่ผมขออย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ผมมีช่อง YouTube รบกวนไปฝากกดติดตามกันด้วยนะครับนะครับแล้วก็โทรมาเลยทุกอย่าง ในเรื่องรถแบคโฮเล็ก ผมกล้าพูดว่า จบทุกอาการนะครับหนีหนีผมไม่ออกหรอกถ้าผมกล้าพูดผมทำได้นะครับแล้วสมมุติว่าคนส่งรถมาซ่อมเนี่ย รถแบคโฮเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแล้วจบเลยบางทีผมเห็นตรงเนี้ยเห็นตรงเนี้ยจะทำไหมจะทำต่อไหมหรือหรือสมควรจะทำหรือไม่ควรทำ มันมีหลายอย่างในรายละเอียดผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ย สั่งให้เดินไปข้างหน้าผมจะเดินทะลุอย่างเดียวไม่ใช่ผมก็ต้องดูข้างทางด้วยเฮ้ยดอกไม้สวยเว้ยเดี๋ยวเก็บไปฝากอ่ามีผักผักบุ้งเว้ยเดี๋ยวเก็บไปผัดกินได้ ก็ให้มันไปทีเดียวรันเลยนะครับผมไม่ใช่แบบ เฮ้ยสั่งถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวไอ้นู่นก็ เสียไอ้นี่ก็เสียผมบอกผมบอกผมพยายามเช็คหาเช็คช่วยเหลือนะครับใช้ในการช่วยเหลือผมไม่ใช่ว่าทำ ทำงานแค่ หนึ่งร้อยไปคิดตังค์หนึ่งหมื่นไม่ใช่นะครับผมตรงไปตรงมาฮะตรงไปตรงมานะครับ จอดตาย สามสี่ เดือนเป็นปีซ่อมไม่ได้มาหาผมผมซ่อมได้ นะครับผมบอกได้เลยรถแบคโฮเล็กผมเอาจบหมดนะครับทุกอาการแต่มีบางรุ่นที่ผมบอกว่าอย่าเล่นไม่ควรเล่นไม่น่าเล่นอย่าเล่นเลยซ่อมเหนื่อย ผมก็มีผมก็บอกทุกคน บางคนเชื่อก็โชคดีของท่าน แต่บางคนไม่เชื่อ ขอให้ <laughs> ขอให้อะไร ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันครับ สำหรับผมเบียร์ กันเอง ขอบคุณมากครับ